เอ้าพี่น้องครับบัด ตานี้ครับมากับพร้อมที่จะออกท่องยุทธภพแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้อายแล้วนะครับ สิได้พาน้องไปท่องโลกกว้างครับบัดตานี่ว้าวท่าทางขนาด คุณ ไปท่องยุทธภพ ไปแล้วแม่พลอย ออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วครับมือนี้ครับท่องยุทธภพแล้ว ครับพี่น้องครับมือนี้ก็พาเบิ้งครับอายเรากำลังฝึกม้าอยู่ครับตอนนี้ก็เราก็อยู่ในสนามฝึกแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับพี่ท่องอินครับพี่น้องพี่ท่องอินเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งใกล้ๆครับเพิ่นจะพาเฮ็ดหยังแหน่มือนี้เดี๋ยวไปเบิ้งกันครับมา นี่ครับตอนนี้ไอ้สอนกำลังเฮ็ดหยังมันครับพี่นี่สอนอีหยังตอนนี้
ตีวงครับ
สอนตีวงโอ้นี่ครับเพิ่นบอกว่ากำลังสอนตีวงว่าซั่น นี่ครับ เป็นการฝึกม้าเพิ่นว่านะครับเนาะ มันก็จะเป็นหมองม้าที่เขาเคยพาเบิ่งนะครับพี่น้องที่ว่ามีสองตัวอย่างเนาะนี่ สามารถได้ทั้งสองตัวเล่นป่ะครับพี่ โอ้ จะเป็นมีตัวเมียทั้งสองป่ะครับ
ตัวเมียทั้งสองครับ
มึงนะครับเด้อ อันนี้คือว่าสอนตีวงครับพี่น้องสอนตีวง
หยุด
จักหน่อยน่าจะเพิ่นจะพาขึ้นให้เบิ่งอยู่ดอกเดี๋ยวเขาไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง เอ้าพาเขามาเบิ่งไกลๆครับบัดตานี่ นั่นนะครับเด้อเห็นบ่นั่นโอ้ย อายแล้วว่าเขามาอยู่ไกลๆได้อยู่แต่อย่าไปอยู่ข้างหลังมันเด้อ <laughs> มันจะถีบเอา เดี๋ยวเบิ่งนะครับเนาะ ก็สิแล่นสิแล้วครับ มา อย่ามาไก่ข่อยติล่ะว้าย เซลมาใส่งอนตอเอาจังไดนี่ พาเบิ่งใกล้ๆครับ ไอ้ครับไอ้หมาตัวนี้มันมีชื่อป่ะครับนี่เด็ด
น้องพลอย
น้องพลอยเป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ
เป็น ครับเป็น
เป็นหมาแม่
เพศเมียเป็นแม่ของตัวนั้น
โอ้เป็นแม่ของตัวที่อยู่ในคอกตอนนี้นะครับ
แม่นครับ
อันนี้เป็นแม่พลอยว่าซะ
แม่พลอย
เป็นแม่พลอยนะครับ
เดิน
หูความ
หยุด พลอย
เห็นว่าสั่งได้เด้ครับพี่น้องสั่งได้เด้
เดิน
เอาจะเฮ็ดให้พ่อขายหน้านะ
เดิน หยุด พลอย
ช่วงนี้อยู่การฝึกตอนนี้ฝึกมาหลายเดือนแล้วบ่ครับพี่
เอาไปฝึกกับไอ้ ครับขี่ม้าเพิ่น2 เดือนครับแล้วก็บัดนี้เฮาก็มาฝึกเอง
โอ
มาส้ร้างความคุ้นชินกับมันเอง
ก็คือว่าเฮาก็ไปฝึกนำเขามาคือกัน
เฮาก็ไปเบิ่งแม่นครับเฮาก็ไปฝึกนำเขามาคือกัน
ครับ เอาเฮาก็เอามานี่เขาไปนำมันบ่ครับ
แม่นครับเอามาไปฝึกนำเขา2 เดือน
โอ้
จังค่อยได้แต่กี้นี่จับบ่ได้เลยไผไกลบ่ได้
ครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มฮู้เริ่มหยังแล้ว
แม่นครับ เดิน
ก็คือ คันคนอื่นเขามาอันนี้มันก็จะยังบ่ฟังกันบ่ครับพี่
แม่นครับยังครับ
ก็สิฟังแต่ผู้ฝึกก่อน
ยังบ่ฟัง แม่นครับ
ก็คือว่านะครับพี่น้องเนาะผู้ใดฝึกเขาก็ฟังนะครับเนาะ นี่ละโอ้ย อยากขี่อยู่ครับเดี๋ยวพุ่นละ
เอาลองไหมล่ะ
ให้
ลองอยู่บ่
<laughs> บ่ครับตอนนี้ยังก่อนครับพี่ให้พี่ฝึกให้มัน เก่งๆก่อนผมจังสิกล้าขึ้นผมย้านมันถีบผมตก <laughs>
มันบ่ถีบหรอกมันสิสะบัด
เออมันสิ
หยุด
ยกล้อยกอันนั้นติเห็นอยู่ในหนังนี่เอาสตาร์ทอีกสิลองขึ้นเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ พูดแล้ว พี่ท่าบอยเลยพี่ต้องมีปืนไอ้ตัวยิงอันนั้นไหมปิ้วปิ้วปิ้ว
เป็นรีวอลเวอร์บ่ ไป
ไปแล้วครับพี่น้อง จะพาออกนอกอยู่ป่ะครับเนี่ย
ออกอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ให้ฝึกงานในวงก่อน
โอ้ฝึกในวง ตอนนี้ซ้อมย่างในวงนะครับเด้อ เลี้ยวขั้นเลี้ยวก็คือว่า ดึงฝั่งนั้นมันบ่ครับพี่
ซ้ายดึงซ้ายเลี้ยวขวาดึงขวา
ซ้ายดึงซ้ายขวาดึงขวาคือจังเขาขับรถนะครับเนาะ
หยุดก็ดึงพร้อมกันสองข้าง
หยุดดึงพร้อมกันสองข้าง คือจังพวงมาลัยรถเฮาเวลาเขาจะเลี้ยวเขาก็หักไปทางนั้นโอ้เขาท่าเขาท่า ยัง เอาถือว่าได้ความรู้นำได้ครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่เคยเบิ่งอย่างใกล้ชิดนี่เห็นบ่ครับนี่พาเขามาเบิ่งคักๆเลยครับ อยู่นี่มันก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเฮานะครับเฮาก็จะปลูกผักปลูกหญ้าไปด้วยกันมีเลี้ยง กบเลี้ยงเขียดเลี้ยงปลาแหน่ทั้งพุ่นนะครับเนาะหม้องนาเขาทั้งพุ่นก็จะมีปลูกข้าว ก็จะมีโครงการที่ปลูกน้องเกี่ยวจังซี่อู้ เร็วคักเร็วคักแต่ก็ยังควบคุมได้ครับเห็นบ่ ม้ากำลังฝึกครับพี่น้องม้ากำลังฝึก อาจจะยังบ่เก่งปานใดเพราะว่า กำลังฝึกเขาอะเนาะม้าเขากำลังฝึก
หยุดจะรีบไปไหน จะไปไหน
หรือว่าเตือนผมบ่พี่
แมน
เออสงสัยเอ้าสงสัยเฮาสิอยู่นอกๆครับแอบเบิ่งเพิ่นเอาเพิ่นอาจจะเตือนผมอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวขอออกไปข้างนอกก่อนจะเข้า นี่ครับระหว่างนี้อ้ายเราก็จะฝึกม้าอยู่นะครับเนาะตอนนี้ ฝึกอยู่เพิ่นว่าฝึกในวงนะครับฝึกย่างรอบวงอยู่นะครับตอนนี้ แม่พลอยเนาะเป็นแม่ของตัวที่กำลังกินหญ้าอยู่นี่นะครับตัวนี้ เพิ่นก็ยังกำลังฝึกอยู่
โอ้ย
ระหว่างนี้ก็จะพาเบิ่งลูกเพิ่นครับกำลังกินหญ้าอยู่นี่ ตัวนี้ก็ตัวเมียคือกัน นี่ตัวเมียครับกำลังกินหญ้าอยู่นี่ เห็นบ่ โอ้ย ตัวนี้งามตัวนี้คองามแฮงครับพี่น้อง คอมีคอขาวเห็นบ่นี่มองอันนี้คอเพิ่นเอ้ย พู้น ลูกแม่เพิ่นก็ฝึกอยู่พู้นเด้อครับพู้นอยู่ในสนามฝึกพู้นครับ ตัวนี้จักหน่อย กินอิ่มแล้วก็สิไปแล่นนำกันบ่จัก <laughs> เออ บรรยากาศก็ดีๆครับยามเช้าๆครับพี่น้องของมื้อนี้ อุ้ย ท้องฟ้าแจ่มใสแฮงเลยครับมื้อนี้ ได้ซูมเข้าเบิ่งใกล้ๆให้นะครับ เพราะว่าบ่อยากเข้าไปใกล้หลาย เพิ่นจะตื่นครับ เพิ่นจะตื่น เพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะได้ออกกล้องนะ เพิ่นเป็นดาราเด้นี่ เดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่ พู้น อุ้ย งามครับ งามมาก ม้างาม ม้างาม นะครับ ป้า มาฮอดแล้วครับ นี่เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับ โอ้ย มาโชว์ตัวงามๆให้เบิ่ง
หยุด คอย ถอย ถอย
ไปฝึกต่อ ไปฝึกต่อ ให้พ่อไปฝึกต่อเด้อ พู้น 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 คอกม้าอยู่นี่ เพิ่นก็สิมีม้าอยู่นี่สองตัวนะครับพี่น้อง มีตัวที่ฝึกอยู่กับตัวกำลังอยู่ในคอกนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่ ส่วนตัวแม่ก็พู้น แม่เพิ่นกำลังฝึกอยู่ในสนามนะครับ ในสนาม เอ้า พี่น้องครับ บัดตานี้ครับ ม้าก็พร้อมที่จะออกท่องยุทธภพแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้อ้ายลาวนะครับ สิได้พาน้องไปท่องโลกกว้างครับ บัดตานี้ ว้า ท่าทางขนาด พู้น ไป ไปท่องยุทธภพ เออ ไปแล้วแม่พลอย ออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วครับ มื้อนี้ครับ ท่องยุทธภพแล้ว เอ้า หลังจากนี้เพิ่นออกมาข้างนอกกันเด้อครับ จะไปท่องยุทธภพแล้ว จะพาแล่นอ้อมนี้เลยบ่ครับพี่ โอ้ ไปสนามกำลังเอกพุ้นละครับ ข้างหน้าพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ออกโตแบบเร็วนี่ได้เยอะบ่ครับเนี่ย แล่นปุ๊บๆไปเลยบ่ หรือสิย่างไปก่อน โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาย่างไปก่อนครับ บ่แม่นในหนังเลย ไล่กันปุ๊บปุ๊บวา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 บไปเลย อ้าว ลูกฮ้องนำล่ะ ให้แม่ไปท่องยุทธภพก่อน เดี๋ยวแม่กลับมา ไปแล้วครับ ไปแล้ว เมื่อคืนโอเล่ก็มาหาจิปมแถวนี้แหละครับ ได้พอได้แกงใส่หน่อไม้นิดหน่อย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แม่พลอย แล้วค่อยกลับมาเจอกันนะครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว